I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my freedom. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide, it's where my demons.
สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องผู้ชายบ้านนอกนะครับผม เราจะพามาดูคูโบต้าติดหล่มนะครับ วนได้รอยเดียวอยู่เลยนะครับ ติดไปแล้ว โอ้โห มิด ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ รอรถมาดึงครับตอนนี้ นี่นะครับ สภาพ ติดตรงมุมพอดีนะครับ มุมหนา ได้มารอยเดียว ตอนนี้ก็รออีกคันหนึ่งมาดึงนะครับ มิดแท็กเลยนะครับ สองฝั่ง รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ว่าจะดึงขึ้นไหม ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ